สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ และผู้ติดตามนะคะ และผู้ที่รับชมคลิปของเดือนเพ็ญมาโดยตลอดนะคะ มื้อนี้เดือนเพ็ญ <coughs> สิพามาเบิ่งว่าในแต่ละมื้อของเดือนเพ็ญนะคะ เดือนเพ็ญใส่บาตรเดือนเพ็ญเฮ็ดหยังใส่บาตรแหน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามีแต่เว้ายามเก็บเห็ดว่ามาวัดมาวัดเฮ็ดอีหยังมาวัดแหน่เนาะค่ะเนาะอยากให้ฮู้เนาะค่ะเนาะ ว่าเฮ็ดหยังมาวัดแหน่นะคะ ในมื้อนี้ในมื้อวันศุกร์นะคะมื้อวันศุกร์ที่29นี้นะคะ ในมื้อวันศุกร์ที่29เดือน8 2563นี่นะคะมื้อนี้มื้อวันศุกร์นะคะ เดือนเพ็ญกะหุงข้าวนะคะ หุงข้าว หุงข้าว หุงข้าวแล้วก็ ทอดหมูค่ะ หมูทอดนี่ซื้อมาจาก ตลาดนะคะเนี่ย นี่แหละค่ะโลนึงค่ะ โลนึงได้ซ้ำนี่แหละค่ะได้บ่หลายเนาะค่ะ ตอนที่หั่นนี่หั่นเป็นชิ้นๆน่ะหลายอยู่ค่ะ แต่พอเฮ็ดออกมาแล้วได้น้อยเดียวนะคะ บ่แม่นว่าหลายนะคะนี่ค่ะ สำหรับพระ6องค์นะคะใส่ถุงค่ะต้องใส่ถุงให้เพิ่นนะคะเนาะ เพราะว่าช่วงเข้าพรรษานี่ต้องใส่ถุงนะคะ ข้าวค่ะข้าวหอมมะลินะคะอันนี้ข้าวหอมมะลิค่ะ ข้าวหอมมะลินี่ โลเคิงค่ะประมาณอันนี้คือโลเคิงนะคะที่เดือนเพ็ญหุงนี่ โลเคิงทุกมื้อค่ะแล้วก็ หมูทอดมื้อนี้เฮ็ดหมูทอดนี่ มื้อนี้โลนึงค่ะโลนึงก็ได้ซ้ำนี้ละค่ะ บัดนี้ก็อย่างที่3นะคะ บักม่อนไข่ค่ะมื้อนี้บักม่อนไข่สวยงามมากค่ะเห็นบ่คะ แมงมีกับมักตอมมักตอมเนาะค่ะ นี่ค่ะแมงมีนะคะ กำลังสุกพอดีเลยค่ะบักม่อนไข่ค่ะ ได้ใส่ซุมื้อค่ะ มื้อใดที่บ่ได้ต่อย ค่อยบ่ได้ใส่นะคะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ใส่ซุมื้อเลยค่ะเพราะว่า ขนาดมันบ่แม่นหน้าของอันบักม่อนไข่เลยค่ะแต่ว่าก็ อันมีนะคะบ้านของเดือนเพ็ญมีค่ะอุดมสมบูรณ์นะคะบ้านของเดือนเพ็ญ ต่อมาค่ะ อันนมนะคะใส่นมค่ะ มื้อนี้นมไวตามิลขวดนะคะ ค่ะแล้วก็นี่แหละค่ะ บัดนี้ก็ต้องใส่ถุงนะคะแล้วก็ต้องใส่ถุงข้าวนี่ก็เพิ่งสุกใหม่ๆเลยนะคะเห็นบ่คะ นะคะนี่นะคะ เดือนเพ็ญก็เฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าว่างๆหรือว่าเฮ็ดแนวกินทันอีหยังนี่เนาะค่ะเนาะเดือนเพ็ญก็จะให้เบิ่งว่า ในแต่ละมื้อนี่ เดือนเพ็ญเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะใส่บาตรเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเวลาไปหาเห็ดก็มักบอกว่าบอกในคลิปว่า อันมาวัดมาจังหันอยากฮู้แม่นบ่คะท่านผู้ติดตามอยากรู้เพื่อนๆอยากรู้แม่นบ่คะว่าเดือนเพ็ญเฮ็ดหยังแหน่ใส่บาตรเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ อันใส่บาตรนี่เพิ่นแล้วกะยามนั้นกะ ที่ว่าอันเดือนเพ็ญกินข้าวนั่นแหละค่ะก็กินข้าวมาจากอัน ได้กินมาแต่วัดนั่นแหละค่ะ บ่ได้อิหยังเลยนะคะ หมายถึงว่า <coughs> ได้บุญพร้อมนะคะเนาะ ของที่เพิ่นฉันบ่เบิด หรือข้าว เขาเรียกว่าข้าวก้นบาตรค่ะ ตามภาษาบ้านนอกนะคะเนาะ นั่นแหละค่ะ มาเฮ็ดให้เดือนเพ็ญสุขภาพแข็งแรง หายปวดแข้ง หายปวดขานะคะ ค่ะ เฮ็ดให้สุขภาพดี ว่าง่ายๆ มันบ่มีไขมันแหมค่ะ อาหารของวัดนะคะ มีซุปหน่อไม้ มีซุปบักเขือ อิหยังซี้ หมกหน่อไม้ แกงหน่อไม้ แกงเห็ด อิหยังซี้นะคะเนาะ ตามที่เห็นในคลิปนั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ นั่นคืออาหารที่วัดสายวัดป่าเพิ่นฉันนะคะ เพิ่นต้องฉันใส่ถุงนะคะ เดือนเพ็ญก็ต้องใส่ถุงคือกันเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ตามที่เดือนเพ็ญบอกนะคะ นี่คืออาหารที่เดือนเพ็ญใส่ในแต่ละมื้อค่ะ นี่แหละค่ะ เตรียมตื่นขึ้นมาก็ประมาณตี 5 นะคะ ตี 5 ลุกขึ้นมาเฮ็ดแนวกินนะคะ หุงข้าว ปอกบักอันม่อนไข่ แล้วก็เฮ็ดหมูทอด มื้อนี้นะคะ หมูทอด เดี๋ยวเกิดว่าคลิปต่อไป ถ้าเกิดเดือนเพ็ญว่างก็สิเฮ็ด ก็สิให้เบิ่งนะคะ ว่าเดือนเพ็ญ ว่าในมื้อต่อไปเดือนเพ็ญใส่อิหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ เพื่อสิให้รู้นะคะ ว่าในแต่ละมื้อของเดือนเพ็ญ เดือนเพ็ญคนเก็บเห็ด ใส่อิหยังใส่บาตรแหน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าไปเก็บเห็ดอยู่วัดนะคะ ก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นดีๆ เนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าอันนั้นดอกค่ะ อันนั้นอันนี้นะคะ คือแบบว่า เดือนเพ็ญก็อยากเฮ็ดบุญนะคะ แล้วบัดทีนี้เห็ดอยู่วัดเพิ่นมันหลายนะคะ ก็เลยไปเก็บซื่อๆ เดี๋ยวคนสิสงสัยว่าเป็นหยัง มันบ่บาปบ่ไปเก็บเห็ดอยู่วัด บ่ค่ะ ขออนุญาตเพิ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เพิ่นบอกว่าไปเก็บได้เลยจ้า นั่นแหละค่ะ เดือนเพ็ญก็เลยไปนะคะ เดี๋ยวคนที่บ่เข้าใจเพิ่นสิสงสัยว่า เออ เป็นหยังคือไปเก็บเห็ดอยู่วัดอีหยังซี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ เนาะค่ะเนาะ ซั่นกะ มื้อนี้กะ คลิปนี้นะคะ คลิปที่ว่าเดือนเพ็ญที่ใส่บาตรนี่กะ จบเพียงเท่านี้นะคะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีจ้า